ต่อไปนี้เป็นการชกระหว่างโนนไซสอสัญญากรกับซานต้ากังฟูชาวจีน ผู้มีนามว่าเฉินหลง ท้าวกาดำ พากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้โหกำลังเดินออกมานี่ก็คือ เฉินหลงนะครับเนาะเอาเป็นนักชกชาวจีนสำหรับคนนี้โอ้โหจะธรรมดาที่ไหนเล่า โนนไซสอสัญญากรนะครับเอาเป็นนักชกชาวไทยประเภทแรดเรียกปานแหละ เอามวยจีนนี่ก็ชื่อเฉินหลงนะครับเอาขึ้นมาถึงห้านแล้วอันตัว
หากในกังตีกังข้างนี้นะ อย่าตีหำกังว่างเถาะเข้าใจไหมเข้าใจไหมห้ามฟังศอกนะห้ามตีเข้าไม่จริงเฮกไล่สุนแนว เสียหัวกรรมกลางโลกมือนี้บ่โกงกูบ่ตักสิงเอาเขาม่วม
เอาหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้วเนาะครับเนาะไว้ต่อไปกติกันทอนตัว
เข้ามา
พนักกรรมการว่า เอาโน่นไส้สอสัญญากรนะครับโอ้ยประเภทแรดเรียกป่าบนเถอะ เอาชกกับใครไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังบนเถอะโอ้พวนอะไรเห็นบ่ไว้เดินหน้าข้ามันพวนโอ้ยดังต่ำหลดเห็นบ่สนะไว้ มันสิธรรมดาที่เอาซานต้ากังฟูจอมลากขานะครับจอมทุ่มมันละ ต้องเจอมวยประเภทโนนไซสอสัญญากรเห็นบ่ มึงจะจื้อบัดเนียนแล้วโอ้ยทุบเขาแต่หูดังปุกเลยพี่น้อง เอาสำหรับมวยจีนนี่ชื่อเฉินหลงเอาหามแล้วหามแล้วว้า โอ้ยบอกว่าท่านขาดความ เอาเท่ากับโดนหนึ่งนับนะครับเนาะโอ้ย เอาทำยังไงโนนไซน่ะ โดนหามขามันเถอะ ตอนมวยจีนล้มนี่ไม่ได้คะแนนนะกรรมการไม่ได้ทำสัญลักษณ์ว่าได้คะแนน ให้แต่มวยจีนอย่างเดียวตัว
แยกทำแมว
เป็นตะขี้เดียดขึ้นยังอยู่เป็นตัวกติกาเอาเตะเข้าดูกซ่วงโอ้ยดังต่ำเลย เอา ว่านะกรรมการ <laughs> เตรียมเข้าคางกันนั่นแหละสิธรรมดาตี เอามวยจีนก็ชื่อว่าเฉินหลงนะครับเนาะบ่ได้เดาดิเพราะชื่อเขาระบุมาว่าเฉินหลงจริงๆกันตัวเอาว่าจังไหนโน่นไส้เออ
แยกทำแมว
คือแยกดีแต่เอาเตะซ้ายโอ้โหเอาหมดแรงแล้วเอาโดนเตะเขาหน้าท้องอ่ะนะเอาจะหามขาไม่มีแรงแล้วเอาแต่เบิ้งกรรมการสีซอยนั่นนะที่บอกขนาดเป็นตาสั่งคืออย่างนี้เดี๋ยวนี้เอาว่าจังไหนโนนไส้เตะดุกช่วงซ้ายดุกช่วงขวาตัวโอ้ยจ้วงมันโอ้โหเหมือนโกรธกันมาแรมปีนะ
อย่าตีมวยจีนหลาย
พนักกรรมการว่าเอาว่ายังไงเอาเตะซ้ายเข้าหน้าท้องโอ้โห เอาพลังเหลือเฟือนะครับเนาะเอาเนี่ยต้องชกแบบนี้นะ จะไปเล่นชั้นเล่นเชิงได้จังใดนะนั่นเห็นว่าโอ้โห อันนี้ก็เป็นการเล่นเชิงนะครับนะเคลียร์แข้งล้มมันแหละ เอาได้คะแนนไหมน่าจะได้เอาเตะเข้าหน้าท้องเอาลากข้อมาฟันศอกโอ้โห เอาฟันศอกได้ฟันศอกโอ้โห กรรมการซอย
อย่าฟันศอกนักมวยจีน
เพิ่นว่า อ๋อห้ามฟันศอกไปได้แท้เอาแต่มวยไทยฟันศอกกันด้วยพวนนะโอ้โหทุบเข้าไปเห็นตัวไว้ว่าเป็นค้อนปอน เอากรรมการก็เป็นห่วงบันเถาะโอ้โห เอาทุบเข้าขมับมันละเอานับท่อนแล้ว
3 4ปืนทำไม5ปืน6ปืน7ปืนเร็วๆล่ะ8จำไว้กรรมการสิซอยมึง
เอาให้พักนะครับเนาะ <laughs> เอานับแล้วให้พักสักครู่นะ ก็น่าจะเป็นการคายฟันยางทิ้ง กรรมการเป็นตะสั่งเนาะเพื่อนเอา <laughs> เพื่อนเป็นห่วงนักมวยจีนว่ายังไงเอาแง่งดากถีบนะครับนักมวยจีนเอาล้มลงไปเห็นตัว เอา <laughs> หนาล่าแล้วเอา ขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับโน้นไส้เตะดากันแหละโอ้ยดังเสี้ยเลยพี่น้องเอา
แยกทำไม
คณะกรรมการว่าเอายังเป็นฝ่ายเก่าเขาหานะครับโน่นไส้เห็นตัวเอาเตะขวาโอ้ยก็วักเอวดังเสี้ยเลยครับเอา
แยกออก
คณะกรรมการเอาจ้วงมัดขวานะเอาไม่ให้หายใจไม่ให้หายใจเห็นตัวเห็นว่าตั้งหลักไม่ทันตั้งหลักไม่ทันละแท่งเข้าตัวเอามองกรรมการแล้ว
ซอยข่อยแน่มันแทงเข้าข่อยพะนะ
เอากรรมการนับ
3 4 5 6มันแทงเข้าข่อย7อย่าแทงเข้าเขาอย่าแทงเข้า
เอากติกาห้ามแทงเขานะครับเนาะห้ามแทงเขาห้ามฟันศอก เอาดีที่เขาไม่ห้ามเตะเนาะ ไว้ถ้าห้ามเตะก็กัดหูมันหมดแล้ว <laughs> เพื่อนเพิ่นไปปัวกัน ฮะ เฮ้ยเป็นตาสั่งให้ เอาว่ายังไง <laughs> มาปนนิบัติกันคักเนาะ เอาอยากเอาชนะมวยไทยนะแต่ห้ามเข่าห้ามศอกเอาเตะขัวเข้าไปตัวโน่นไส้ว่ายังไง
แยกทำไมอ่ะ
เอา
เป็นจังเดมยันวัฒนะตีเดียวนี้
เอา <laughs> กรรมการ เอาเตะขัวเขาดุกสวงแล้วเอาว่ายังไงเอาจ้วงหมัดเนาะเอานั่นกรรมการใจหายเอากรรมการใจให้เนาะครับเนาะ เอาดูเอาอาการออกนะ เอานั่นน่ะ <laughs> เอาเกือบตีเขาละง้างแล้วดิบางหันนะเว้ย สิตีเขานักมวยไทยกันละเอาว่าจังไดฆ่ามุมมาแล้วเอาฆ่ามุมเนาะครับ แยกออกไปอีกแล้ว เอาโนนไซยังเดินเข้าหาเตะโอ้โห เขาดูสวงดังต่ำหลดเอา เอา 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 ห้ามต่อย ไม่ยังอีกกรรมการ <laughs> เอาก้าวเข้าหาเช่นเคยนะไม่สนใจไม่สนใจตัวเตะเข้าหน้าท้องเอาต่อยหมัดต่อยหมัดนะ เอาลองเบิ่งเฮ้อ อีหยัง โอ้คายฟันยางเอา ก็เป็นการถ่วงเวลานะครับนะ โดยเตรียมกับกรรมการมาเรียบร้อยแล้ว เอา คายฟันยางทิ้งอันนี้ถ้าครบยกนะหมดยกสุดท้ายนี่อาจจะแพ้นะโนนไซเนี่ย อาจจะแพ้ซานต้ากังฟูก็เป็นได้นะเอาว่ายังไงโนนไซเอาใจให้แล้วโมโหแล้วโมโหแล้วเตะเข้าหัวเอาเตะเข้าหน้าท้องเอาว่ายังไงโมโหกรรมการโอ้โห เอาขาขาเนี่ยเอากรรมการช่วยได้ไหม เฮ้ กรรมการว่ายังไง เฮ้ เอากรรมการหมดสิทธิ์ช่วยนะครับนะก็ต้องปล่อยเลยตามเลยละมันอยากน้ำเขายังเขาตีกันเอาโอ้ยแล่นหนีแล้วแล่นหนีแล้วตัวเอานั่นนั่นนั่นเอาอู้แต่เดี๋ยวตนทราบนะครับเอากรรมการ
อย่าตีมวยจริงหลาย
พนะกรรมการว่าเอาโนนไส้ว่ายังไงโนนไส้จ้วงเข้าลำตัวนั่นแหละเอา
อย่าตีมวยจริงเถอะนะ
เอา โนนไส้โนนไส้สอสัญญากรเอาเตะขวาก็หัวไหล่นั่นแหละ เอาว่ายังไงเอานอกจากจะระวังคู่ชกต้องระวังกรรมการด้วยเอาเตะดากเอาเตะเขาบักแอวเอากรรมการว่ายังไง
อย่าเตะมวยจีน
เอา
อย่าให้เขาเตะหลายนะ
กรรมการก็เตือนนะให้มวยจีนสู้ตัวเอาว่ายังไงสู้ได้ไม่ได้นะ
อยากทำไม
เอา <laughs> เอาเตะด่ากันแล้วเอาลงบ่ลงร่วงไม่ร่วงโอ้โห เอากรรมการยังจะเข็นให้ชนะจนได้นะครับเนาะ เอานนไซไม่สนแล้ววันทอเอาเจอถีบดักเอาว่ายังไงฆ่ามันอ่ะแล้วเดินหน้าฆ่ามันอ่ะตัว เอามันไส้มานานแล้ว คือบ่เตะข้างกระไตกรรมการจักบาทเนี่ยเฮ้คือแยกดิแท้ เอาว่าจังไดเตะซ้ายโอ้โห ดังตับโอ้โห ต่อยหมัดพี่น้องต่อยหมัดต่อยหมัดเอาว่าจังไดกรรมการเฮ้เฮ้
หยุดอย่าตีมวยจีน
เฮ้ เอาไปเอามากก็ห้ามต่อยหมัดเนาะครับเนาะเอาเตะ ห้ามเตะห้ามต่อยแล้วเอาไปข้างกระไตเน้นๆ
เฮ้ยข่อยนี่
นะ เอาลองดูลองดู2-1เอา ล็อกมาล็อกมา
แยกทำไม
โอ้ยกรรมการมาเป็นตาสั่งแท้เอาทนได้ทนไปทนได้ทนไปเราปานขางัวขาคุ้ยเนาะพี่น้องเนาะเอาปานขางัวขาคุ้ย เอาเฮ้ จุกเฮ้
ผมตี ขมมหา 6
เอา ทนได้ทนไปทนได้ทนไปโอ้ยเอาใจหายใจให้แล้วใจให้แล้วเอาลำเอียงใช่ไหมลำเอียงใช่ไหม
อย่าตีมวยจีน
พะนะ คือบ่เตะโปแขวกรรมการนึกบาทนี่เอาว่าจังไดล่ะเตะเข้าหน้าท้องโอ้ยจุกไปจุกหรือยังโอ้ยเขาการข้อจ้วงเอาแล่นนี้วิ่งหนีอีกครั้งหนึ่งกันแหละเอาก้าวเข้าหาเนาะครับเนาะหนีไปไหนเห็นตัว จะหนีไปไหนเห็นแล้วเอาโน่นไส้วาเนาะครับโอ้ยโน่นไส้สิธรรมดาที่พวกน่ะ เตะสร้างตายมา16โตแล้วมันเนาะ เอากรรมการแยกเอา กรรมการหมดสิทธิ์ช่วยหมดสิทธิ์ช่วยโอ้โห ข้อพับแรงยังอีพออีเม
4 5 6จับข่อยแพ้ซะ
เอาบ่ไหวแล้ว
ลุกลุกกูสิให้ชนะเพิ่นว่า8 9เอา
เฮ้อ
10
ปะนะโอ้ เอา เข็นไม่ขึ้นนะครับเอา <laughs> เอากรรมการยกมือแบบบ่พอใจ สำหรับคู่ต่อไปนี้นะครับจะเป็นการชกของนักชกชาวไทยเลิศศิลาชุมแพทัวกับนักชกชาวจีน ฉีติ้งในกติกาซานต้ากังฟู
3号裁判是泰方的阿通。
เอา ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาอย่างล้นหลามนะ เป็นประวัติศาสตร์ของชาติจีนนะ ที่จะมีมวยจีนมวยกังฟูจีนเนี่ย
裁判呢要求双方运动员行礼。
สามารถปราบมวยไทยระดับแชมป์ราชดำเนินเอา
一声口，这个比赛就开始了。好，第一回合比赛。
นี่ก็เป็นช่วงแรกๆนี่ครับนี่เป็นช่วงแรกๆมวยไทยก็ไม่คุ้นเคยกติกาและการให้คะแนนนะหวดในบ่บุ้ย เห็นท่านผู้ชมเขามาหลายเนี่ยก็ทำเป็นสลอแสแลเด้
我们看到一方的选手，刚才徐晶呢是一个射拳，但是距离没有把握好。
เอาก่อนการชกเนี่ยซานต้ากังฟูกับกรรมการเนี่ย จะเข้าไปอบรมกันก่อนนะจะมีการส่งซิก แล้วก็เตรียมกันก่อนบนเถาะเอาว่ายังไงเลือดศิลาชุมแพทัวปลาไหลไส้สเก็ตนั่นตัว
每个回合是2 分钟，一共要打5个回合。
นักชกจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ มานะ เอาช่วงนั้นกำลังหนุ่มแน่นนะเอามาดูว่ามวยหำขาดมหำนี่สิ
他开始以后啊，我们看到
สามารถปล้ำเลือดศิลาได้หรือเป้าแล้ว
黑方选手
เอาถีบเข้าหน้าท้องหนึ่งครั้งนะ
泰国选手呢，他打的比较放松，
เอากันระวังนะครับเนาะเอาเตะเนี่ยบ่ค่อยได้เด้เตะแอลเนี่ยเขาดึงขานะ
你看他这个心态打的比较放松。开局呢，我们看到
เราเตะไปเนี่ยเสียเปล่านะแต่เขาดึงขาล้มเนี่ยไว้เท่ากับโดนนับ
徐丁红方选手，他打的非常的拘谨，
เนี่ย
因为是第一回合也是稍微
ส่วนมากจึงพยายามเตะแต่
两个选手之间
ขาเท่านั้นแล้วเอาว่าตั้งไหนเฮ้ ฟันศอกดิเอาฟันศอกได้ไหมก็น่าจะได้เนาะ
打的比较谨慎。
เพราะว่าใส่สนับศอกไหม โอ้ยกรรมการว่ามันน่แบบเอาถีบเข้าหน้าท้อง
我感觉到这个徐丁啊，似乎是
ตัวละ เอาเบิ้งทรงเล่าก็บ่เป็นตะโกงปันได้ดอกกรรมการผู้นี้
想近身，
เพราะว่าหัวบ่ท่านเดินมันเถอะหัวบ่ท่านเหลี่ยม
想近身。你看，在这个泰国选手在进攻的时候啊，
<laughs> เอาว่ายังไงสันตากังฟูเข้าไปแล้วเอาจับขาได้แล้วจับขาได้โอ้ว่ายังไงโอ้โหโอ้
เอา เสียคะแนนนะครับก้นถึงพื้นเอานี่แหละครับเหมือนกับหนึ่งนับนะเนี่ย
否则的话，
เอาถ้าโดนแบบนี้นะให้เตะคืน10 ครั้งเนี่ยยังไม่หายนะเอาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเอาอีกแล้ว โอ้ยปิดกล่องแล้วครับเอา
这可能就把
ถ้ายัง2 ครั้งล้ม2 ครั้งนี่ก็เหมือนมวยไทยโดน2 นับ นะ ถ้าโดน2 นับเราก็ไล่ต้อยน็อกเท่านั้นแหละพวกนะอุ้ย
我看他打的呢是胸有成竹，
คนจีนก็กรีดกราดกรีดกราดพุ่มอกพุ่มใจห้าขวบ เอาต้องน็อกแล้ว
现在泰国选手已经是进
เอาเลือดศิลาเป็นมวยชั้นเชิงนะเป็นมวยมีชั้นเชิงต้องลุยอย่างเดียวนะครับถ้าบุลุยกับแพ้เอาเตะเอานั่นนะเฮ้อ
应该
เอาหมดยกดิโอ้
时间已经到了。
ว่ามันกรรมการสิเขามาตีซอย
那么应当说比赛刚刚开始，
เอาหมดยกแรกนั่นแหละเอาล้มไป2 ครั้งนะ
没有进入状态啊，没有进入状态。
ล้มไป 2 ครั้งนี่ก็คือ มวยไทยโดนไป2 นับมานะยกแรก ต้องดูต่อไปว่าสิเกิดอะไรขึ้น มาสั่งแต่ทางอย่างดากถีบนี่เนี่ยโอ้โห ถีบกระเด็นนั่นแหละโอ้ยล่องเบิ้งแล้วกับเลือดศิลา เบิ้งหนามวยจีนนั่นแหละ หนาคือคนเดียวเงินคนบ่ใส่นี่ จะธรรมดาหรือเอาเตะขานะครับเนาะโอ้ยต้องเตะขานะ ถ้าเตะสูงถึงบักแอลเนี่ยเขาจะจับขาลากล้มได้ เอาเพราะว่าถึงสิเตะเขาเต็มๆเนี่ยก็บ่ได้คะแนนเนี่ย เอาต้องเตะต่ำๆเอานั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ย ไปยั่งไว้เฮ็ดหยังคือบ่ใส่ข้างกระไตมันเลยทุกท่าน
西边腿，
เอา
这个徐丁正是下蹲的
เนี่ยเห็นบ่ลูกถีบเลือดศิลาไปสิว่าธรรมดาที่นี่ โอ้ยถีบรถ10 ล้อขวมมา2 คันไหมเนาะ เอาจากที่ดูเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตรงไหนที่เขาเรียกว่ากังฟู เอาไอ้ลูกไอ้ดึงขาเขาล้ม ดึงขาล้มดมหำเนี่ย
可以发现呢，
เอาเลือดศิลาตีนยันไปหนึ่งครั้งวะเถอะ
乐西拉
ว่าจังไงเอาถีบเข้าหน้าท้องอะไร
常用的这种
เอาจีนกางเกงแดงเนาะครับเนาะเอาถีบเข้านานตัว
他呢是
ล่องเมืองซะแล้ว พวนนะเอ้ย เห็นผู้ชมกรีดกราดกรีดกราดเพิ่นส่งคือแต่ดอก ว่าจังไงเอาแลกถีบกันแล้วเอาก็ไม่กล้าเตะนะครับเนาะเลือดศิลาถ้าเตะแล้วก็โดนจับขาทุ่มล้มเนี่ย
不让徐丁近身，
มันก็เหมือนโดนนับไปเลยนะ
可能抱住
ที่จริงการเตะน่าจะได้คะแนนเยอะกว่าเนาะ แต่นี่เตะเป็น10 ครั้งเนี่ยยังไม่เท่าล้ม1 ครั้งเนี่ย
而且他是下劈腿，
เขาเรียกว่ากติกาตั้งเอามาเพื่อจะชนะมวยไทยแล้วก็ชนะการต่อสู้ประเภทอื่น
优势
ให้ปล่อยเป็นภาษาไทยในหาขว ฮ่าฮ่าจะไม่เอาเปรียบกันเนาะเอาว่าตั้งไหนละมาแลกถีบกันยุ่งสั่นขึ้น เอา
刚才呢，我们看到徐晶打了一小高
ก็ต้องระมัดระวังนะเนี่ย เพราะว่าซานต้ากังฟูนี่เขาจะเรียนมวยไทยมาเพื่อกันและแก้อาวุธของมวยไทย แล้วก็จะไปเรียนมวยปล้ำเนาะครับเนาะ มวยปล้ำของไอ้รัสเซียไหม เรียนมวยปล้ำมาเพื่อจะปล้ำให้ล้ม เอามันยกที่สอง
比赛时间到了，
เอา
เอาระวังพักยกสองนะครับต่อไปก็ยกสามตนตัวบัดนี้ อ้าวเห็นผู้สาวเสียแดงแวบๆว่าหั่น เอาว่าจังไหนโดดเตะกันข้อโอ้โห เอาเสียคะแนนอีกแล้วเอาลมเองก็เสียคะแนนดีครับเอาขาดแล้วขาดลอยเอาต้องน็อกอย่างเดียวที่นี่ เอาถ้าน็อกบ่ได้ก็แพ้ตัว
这个
กติกาเข้าข้างตัวเองนะเนี่ยเตะจังสีบ่ได้คะแนนเด้ นี่ถึงได้นับอีกสองนับนี่ก็ไม่ชนะเนี่ยไอ้เลิศศิลาเนี่ยเอาโดดเตะเขาหน้าท้องมันพอ
一般是用火力把对方压住。
เอา โอ้ยคนจีนเหมือนกันโดด
要格外的精益。
นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห โอ้ยคนจีนโดดพูดแล้วดีใจว่ามันถือหวยรางวัลที่หนึ่งไหม กังฟูปราบมวยไทยพะนะเพิ่นว่าเอามาตั้งไหนเลิศศิลาเอาแท่งเข้าแล้วเอา เนี่ย
我们看到呢，
พอสิตีเข้าเดี๋ยวต้องกอดเสียกไว้มันเถอะกรรมการสิแยกดิท่านจับเสียก
徐丁啊贴得很近。
ลองเบิ้งซะแล้วเอาเหมือนกับมัดมือชกนะครับเอา ว่าตั้งไหน
现在泰国选手这个
เอาการเตะการเข้าบ่มีผลเนี่ยหามขาอีกแล้วหามขาอีกแล้วโอ้ย แยกออกมาคณะกรรมการว่า เอายกนี้ยกที่สามที่เนาะเอา
了解，而且也
ถ้าเป็นที่ประเทศไทยก็ร้อยละบาทเอาถ้ามีการพนันนะก็ตีนต่อร้อยละบาทนะพอถึงช่วงนี้
这个徐丁在今天
ต้องเข้าลุยเลยมันต่อไป
目前为止啊，贯彻
เพราะว่าลูกเตะนี่ไม่มีผล
比较稳，
ต้องมีแต่น็อกอย่างเดียวตัวเอาว่ายังไงโอ้ย เอา
而且呢，我觉得就是说，
พี่เลี้ยงกระบอกเขาแล้ว
在第三
ไปจดจดจ้องจ้องให้สู้เขาบ่ได้ดิ
前两个回合呢，有了一些
เอาว่าจังได
这个让
พี่เลี้ยงจีนก็ไว้
发挥不出来。
ปิดกล่องอะไรเพิ่นว่า เอาว่ายังไงต่อยซ้ายต่อยขวาตัวเอาขวดนะอุ้ยมาคือดินเขาแขกกังฟูจีน เพิ่นได้ยินเสียงเสียนะเว้ยว่ามันสร้างตกมันเอาเลยเอาว่ายังไงเลือดศิลาซุ่มแพ้ทั่วเอาเข้าไปเตะขวาเขาดุกช่วงเบาๆ เอาอาวุธก็ไม่ค่อยรุนแรงสักปานไหนแล้วเลือดศิลาเนาะครับเนาะ เอาว่ายังไงเตะเข้าบักแอลแล้วโอ้ยดังเพี้ยขึ้นกันแล้ววะ
第三回合
เมิดยกที่สามนะครับ
但是我有一个感觉
จะเป็นบ้านเฮากัน
好像
ร้อยละบาทนั่นแหละ
没怎么用上，是不是
เพราะว่ากติกาการออกอาวุธไม่ค่อยได้คะแนนเนาะคะแนนไปอยู่ที่การปล้ำมากกว่ามันเถอะ
拳法上啊，泰国
เฮ้ยเสียงคนจีนนี่เฮ่ฮ่าเฮ่ฮ่าแหละเอายกที่สี่ ว่ายังไงยกที่สี่วันเถอะเอาแท่งเข้าใส่ตัวโอ้ยดังโปกแล้วพี่น้องวะ <laughs> ปาดเบิ้งที่ดังฮอดยโสธรอยู่ติ
比赛开始以后啊，
พูดแล้วค้ำเคียนแก้วนะเอา เสียงแท่งเขาไหมเนาะเอาว่าจังไหนโอ้โหดังจึกแล้วพี่น้องหันโอ้โหแทงเข่าเข้าดุกช่วงเนาะครับโอ้ยจุกว่าจังไหนกรรมการ
4 5 6สู้ได้บ่ ฮะ
โอ้ยเบ้แล้วที่นี่เฮ้ยว่ามันดุกสวงหักแล้วติพี่น้องเอาว่ายังไงชกต่อไหวไม่ไหวไม่ไหวเนาะครับเอา ชกต่อไม่ไหวยอมแพ้แล้วไหว โดนเต็มมาแล้วดังเปี้ยงเลยแล้วกันพี่น้องเอาเพราะว่าการแก้ทางมวยซานต้านะครับเราต้องแก้ด้วยเข่านะถ้าเตะนะก็โดนลากขาส่วนตัว มาส่งดีใจคักแต่ห้ากิน
这是后边技巧
เอาเลือดศิลาซุ่มแพ้ทั่วนะครับเนาะเป็นไฟเอาชนะน็อกไปในยกที่4ท่อนแล้ว
弃权了，也就是说刚才这一脚是非常的非常的厉害。
สีธรรมดาตี เอาแต่ว่าไม่เห็นศอกเนาะ เอาปรากฏว่าเนาะครับคนจีนก็นั่งปากโปลกปกนั่นแหละเพื่อนเห็นว่าพ่อใหญ่หัวลานๆข้างบำๆ
那么52 公斤级的比赛
เพื่อนเนี่ยเฮ้ย กังฟ้ากังฟ้าบนตะโกนอยู่ว่างัน
是泰国的洛基拉
นั่น
在第四回合比赛开始以后
นั่งปากโปลกปกอยู่เนาะไล่เงี้ยหยดหยด
就
เอามีภาพซาบ่ล่ะเอา
战胜了这个中国选手吉丁。
ของกลางช่วงที่ผ่านไปมวยจริงแพ้
เอามาดูภาพซาครับว่าแต่โอ้โห รุนแรงเหลือเกินลูกนี่พี่น้องเฮ้อขนาดภาพซาพวนไปโอ้โห กระเด็นไปตามเข้าเลยพี่น้องดูดูโอ้โหเต็มเต็มเนาะโอ้นั่นยกมือพ่อแล้วอ้ายพ่อแล้วพะนะ โอ้ยผู้สาวสุดแดงละ
เอาถ้วยมาให้เด้อซิดาพะนะ
เอา คนรวยก็มอบรางวัลเนาะครับเนาะเอาคนรวยเข็มขัดสิฮะ เอาเข็มขัดกับพวงมาลัยอันแหละมันสิธรรมดาเนาะ เอาการชกของเลซิล่าชุมแพทั่วกับฉีติ้งก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมมันตัว
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ